สวัสดีครับนักเรียนและผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับ วันนี้ในคณิตศาสตร์จ้าบแบบคูณคูณนะครับ เป็นแนวอินเตอร์เดียนะครับ เวทคณิต เป็นการคูณเลข สองถึงสาม หลัก สองจำนวน เราจะคิดได้อย่างรวดเร็ว เราจะคิดแบบลัดลัดว้าวเราก็มาเริ่มกันที่ข้อหนึ่งเลยนะครับ ในข้อหนึ่งนะครับ คุณครูจะอธิบายช้าๆนะครับ วิธีคิดแบบช้าๆนะครับ แนวคิดแบบอินเดียนะครับ อันนี้เป็นเรื่องการคูณเลข สองถึงสาม หลักนะครับ โดย ใช้ การคูณเนี่ยสองจำนวนด้วยกันนะครับ เลขก็ สองถึงสาม หลักก็หมายถึงหลักสิบหลักร้อยนะครับ อันนี้หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนนะครับ คุณครู เขียนขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าเรากำลังสนใจพวกเรื่องการคูณแบบหลักนะครับ เหมือนอันนี้เป็นเป็นแนวคิดแบบอินเดียนะครับ ใน step แรก สาม ก็คือหลักหน่วยใช่ไหมครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นตัวคูณ แล้ว สี่สิบเจ็ด เราเรียกว่าตัวตั้งนะครับ สามคูณเจ็ด ได้ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้าเกิดเราคิดแบบอินเดียนะครับ เราก็จะได้แบบนี้นะครับ สามคูณเจ็ด นะครับ ได้ ยี่สิบเอ็ด นะครับ คุณครูก็คิดแบบนี้ ทีนี้ เราก็ มันก็จะเหมือนกับของอินเดียนะครับ ก็ใส่ปกติ เราจะสังเกตว่านะครับ หนึ่งก็คือหลักหน่วย หลักหน่วยนะครับ หนึ่งก็คือหลักหน่วย สองก็คือหลักสิบนะครับ ซึ่งมันก็ได้ยี่สิบเอ็ดนะครับ มันก็ถูกต้อง step ต่อไปนะครับ เราเอาหลักหน่วยเนี่ยคูณหลักหน่วยแล้วนะครับ เราก็เอาหลักหน่วย ก็คือสามมาคูณกับสี่ ซึ่งสี่ในที่นี้มันคือสี่สิบ นะครับ สี่สิบ อันนี้เจ็ด สี่สิบ อันนี้ก็จะเป็นหลัก สิบนะครับ ถ้าเกิด คูณแบบปกติก็คือเอาสี่สิบนะครับ คูณกับสามนะครับ ซึ่งมันก็จะได้หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ คูณแบบปกติจะ ได้ผลลัพธ์เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ แต่คูณแบบอินเดียเนี่ย เราจะ เราจะเอ่อเราจะคิดแบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง ศูนย์ แต่ว่าศูนย์เราเนี่ยจะไม่ใส่นะครับ ถ้าเกิดคิดแบบอินเดีย เราใส่แค่หนึ่งกับสองนะครับ ใส่แค่หนึ่งกับสองดังนั้น ดังนั้นเราก็จะเอาศูนย์ออกนะครับ คุณครูก็จะเอาศูนย์ออก โอเค ก็จะเหลือเท่านี้นะครับ คิดแบบอินเดียก็จะใส่แค่หลัก ร้อยนะครับ หลักร้อย แล้วก็สองก็คือหลักสิบนะครับ มันก็มีความหมายหนึ่งร้อยยี่สิบเหมือนกันนะครับ ทีนี้เรา เอาสาม คูณกับสี่สิบแล้ว หลักหน่วยเนี่ยคูณกับหลักหน่วยหลักหน่วยคูณกับหลักสิบ มันครบทุกหลักแล้ว เราก็เคลื่อนมาที่สอง สองในที่นี้ก็คือหลักสิบนะครับ ก็หมายถึงยี่สิบนั่นเองมาคูณกับหลักหน่วยก็คือเจ็ดนะครับถ้าคิดแบบปกตินะครับ ก็เอายี่สิบคูณกับเจ็ดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบนั่นเองนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งก็คือหลักร้อยนะครับ เขียนรอเรือ สี่ก็คือหลักสิบเขียนสอเสือนะครับ ศูนย์เราไม่ใส่นะครับเราก็หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์เรา ไม่ใส่นะครับแต่คุณครูจะแสดงให้ดูนะครับอันนี้เป็นการอธิบายเฉยๆนะครับ ก็จะไม่ใส่เราก็ตัดออกนะครับ โอเค พอเสร็จแล้วนะครับ เรา เอายี่สิบ เอายี่สิบนะครับคูณกับเดี๋ยวคุณครูลบนิดนิดนึงนะครับ เอายี่สิบคูณกับเจ็ด ได้หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ ได้หนึ่งร้อยสี่สิบ เสร็จแล้ว เราก็เอายี่สิบเนี่ยคูณกับสี่สิบซึ่งจะเป็นหลักสิบของตัวตั้งนะครับมันก็จะจบพอดี เราก็เอา สี่สิบนะครับ คูณกับยี่สิบ ซึ่งมันก็จะได้แปดร้อยนะครับแปดร้อยนะครับ มีศูนย์สองตัวนะครับศูนย์อันนี้ก็สองตัวแล้วก็เอาสี่คูณสองก็ได้แปดร้อย แปดร้อยเราไม่ใส่ศูนย์นะครับเราใส่แค่เลขแปดทีนี้ อันนี้ก็คือหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยโดยปกตินะครับ ถ้าเกิดเป็นแนวคิด แบบธรรมดาเราก็จะใส่แปดร้อยตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่า เราจะไม่ใส่นะครับ เราจะมาใส่ เราจะไม่ใส่ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดคิดแบบอินเดียเราจะใส่ที่ไหนครับเราจะใส่ที่นี่เลยนะครับแปดร้อยอันนี้มันก็คือแปดร้อยแล้วก็ยี่สิบเอ็ดนะครับความหมายก็เหมือนกันนะครับใส่ที่นี่เลย เราก็ลบตรงนี้ออกนะครับถ้าเกิด มันมีช่องว่างอยู่นะครับตรงนี้นะครับ มันมีช่องว่างอยู่เราก็ใส่ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้คือแนวคิดแบบอินเดียเสร็จแล้วเราก็ยังไงต่อครับ เราก็นำมา หาผลลัพธ์ได้นะครับตรงนี้ก็เป็นหนึ่ง อันนี้สองบวกสองบวกสี่ก็เป็นแปดนะครับ แล้วก็แปดบวกหนึ่ง ก็เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งก็เป็นสิบใส่จุดนะครับใส่จุด เป็นสิบใส่จุดก็เติมศูนย์นะครับเป็นการบวกลบแบบอินเดียนะครับอันนี้เป็นการบวกแบบอินเดียเหมือนกัน ถ้าเกิดมันบวกกันก็ใช้วิธีคิดแบบการบวกแบบอินเดีย ใส่ศูนย์ส่วนจุดก็กลายเป็นหนึ่งนะครับส่วนจุดก็กลายเป็นหนึ่งตรงนี้ นะครับโอเคคำตอบก็คือหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งนะครับ สรุปว่าการคิดแบบอินเดียนะครับ เราก็ถ้าเกิดเป็นเลขแบบนี้เราก็ใส่ปกติเจ็ดคูณสาม ยี่สิบเอ็ดเสร็จแล้วก็เอาสี่สิบคูณสามได้หนึ่งร้อยยี่สิบ ศูนย์เราไม่นิยมใส่นะครับ เราก็ นำสิบสองมาใส่ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เจ็ดคูณยี่สิบนะครับ ก็คือเอายี่สิบ ซึ่งเป็น หลักสิบคูณกับหลักหน่วยนะครับมันก็ได้หนึ่งร้อยสี่สิบ ศูนย์เราก็ไม่ใส่นะครับเราก็ใส่สิบสี่ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วตัวสุดท้าย เอาหลักสิบคูณกับหลักสิบนะครับซึ่งมันก็ได้แปดร้อยนะครับแปดร้อย ศูนย์เราไม่ใส่นะครับ เราใส่ แปดตรงบริเวณบรรทัดบรรทัดนี้เลยนะครับตรงบรรทัดนี้เลย แล้วก็นำมาบวกกันทั้งหมดนะครับนำมาบวกกันทั้งหมดคำตอบที่ได้ก็คือหนึ่งพันแปดสิบเอ็ด ในข้อต่อมานะครับ ข้อสอง หกสิบเก้าคูณกับห้าสิบสี่นะครับ ใน step แรกเราก็อันนี้หลักหน่วยนะครับสิบร้อยพันหมื่น ใน step แรกหน่วยคูณหน่วย ซึ่งมันก็ได้สามสิบหกนะครับคุณครูก็จะแสดงวิธีการคิดแบบปกติไปก่อนนะครับ แล้วนักเรียนก็จะเห็นชัดเจนนักเรียนก็จะเกิดความเข้าใจแล้วก็จะแม่นสุดยอดของความแม่นนะครับเราก็ใส่สามสิบหกตรงนี้นะครับสี่คูณเก้าหน่วยคูณหน่วยเสร็จแล้วเราก็นำ หลักหน่วยนะครับซึ่งเป็นสี่ตัวคูณมาคูณกับหลักสิบนะครับ เพราะเพราะว่าเราคูณหลักหน่วยเสร็จแล้วเราก็มาคูณกับหลักสิบ สี่ก็คูณหกสิบนะครับ สี่คูณหกสิบเขียนแบบนี้นะครับคิดแบบธรรมดาธรรมดานะครับก็ได้สองร้อยสี่สิบนะครับ คิดแบบอินตราเดียนะครับเมื่อมันได้สองร้อยสี่สิบเราก็จะไม่ใส่ศูนย์นะครับ เราก็จะใส่เลขสองซึ่งเป็นหลักร้อย แล้วก็นะครับสี่ซึ่งเป็นหลักสิบเราก็จะใส่ สองเป็นหลักร้อยนะครับ สี่ก็เป็นหลักสิบนะครับ เราก็จะใส่แบบนี้นะครับสองเป็นหลักร้อยนะครับหลักร้อยก็ดูที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สี่ก็ดูที่ตรงนี้นะครับก็คือหลักสิบอันนี้อธิบายแบบช้าๆก่อนนะครับ เดี๋ยวพอคล่องแล้วสบายบือสะดือโบนะครับ เสร็จแล้ว เราเอาหกสิบคูณสี่เสร็จแล้วนะครับ เราก็หลักหน่วยได้ทำงานครบเรียบร้อยตามหน้าที่ของมันแล้วเราก็เคลื่อนมาติดๆๆๆนะครับเคลื่อนมาที่หลักสิบก็คือเอาห้าเนี่ยซึ่งมันจะเป็นห้าสิบนะครับ คูณกับหลักหน่วยก่อนนะครับห้า คูณกับเก้านะครับ ความหมายก็เป็นแบบนี้นะครับห้าสิบคูณกับเก้านะครับซึ่งมันก็ได้ศูนย์ สี่ร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้ถ้าเกิดคูณปกติจะเป็นแบบนี้นะครับ คิดแบบอินเดียศูนย์เราไม่เน้นเราไม่ชอบเราไม่ชอบนะครับเราก็ได้สี่สิบห้า สี่สิบห้าเราก็มาใส่ตรงนี้นะครับ เหมือนเมื่อกี้นะครับสี่ก็คือหลักร้อยนะครับห้าก็คือหลักสิบนะครับ พอเสร็จแล้วปั๊บนะครับ เราได้ทำการเอาห้าสิบ คูณกับเก้า หรือหลักสิบคูณกับหลักหน่วย สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ <laughs> ก็คือห้าสิบเนี่ยคูณกับหกสิบนะครับซึ่งเป็นการคูณที่หมดจดนะครับ ห้าสิบคูณกับหกสิบนะครับ คูณกันศูนย์ สองตัวนะครับ แล้วก็ ห้าคูณกับหกก็คือเลขสามนะครับ ก็คือ สามพัน นะครับ ก็ได้ สามพัน อันนี้ศูนย์ สองตัวหนึ่ง สองนะครับหนึ่ง สองแล้วก็หกคูณกับห้า สามสิบก็ได้ได้ ได้ สามพัน นะครับ สามพัน เราจะใส่ยังไงนะครับ เราก็ใส่ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ สามพัน เราจะใส่ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ หรือเราจะใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับอันนี้เพราะอันนี้คือหลักพันนะครับหลักพัน จะใส่ได้ตัวเดียวนะครับ ก็ต้องลบตัวหนึ่งออกใส่แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือเราจะใส่แบบนี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดเราจะใส่แบบนี้ก็ได้นะครับ สามพันนะครับ สามศูนย์นะครับ ใส่แบบนี้ก็ได้นะครับคุณครูขอ เอ่อขอใส่แบบนี้นะครับขอใส่แบบ นี้ นะครับ ก็ สามพัน โอเค ทีนี้เราก็นำมารวมกันนะครับเพราะว่าเราคูณเสร็จแล้วนะครับใส่ตำแหน่งให้ถูกต้อง เราก็นำมารวมกัน อันนี้หก ดึงหกลงมานะครับเพราะไม่มีไม่มีตัวที่จะบวกอะไรสามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าได้สิบสอง สิบสองใส่จุดนะครับใส่จุดอย่าลืมนะครับ แล้วก็ใส่เลขสองไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนเลขหนึ่งเราก็ใส่ไว้ตรงนี้นะครับ จุดเนี่ยก็กลายเป็นเลขหนึ่งนะครับจุดก็กลายเป็นเลขหนึ่งเอาหนึ่งบวกสองบวกสี่ก็ได้เจ็ดนะครับ แล้วก็สามคำตอบก็คือ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก นะครับเดี๋ยวคิดคิดไปคิดมามันจะเร็วกว่านี้นะครับอันนี้ก็สรุปอันนี้ก็เป็นผลลัพธ์ของการเอาหกสิบเก้าคูณห้าสิบสี่นะครับเราคูณทีละหลักนะครับหลักหน่วยคูณหลักหน่วยหลักหน่วยคูณหลักสิบแล้วก็ตัวนี้คูณเสร็จทุกหลักก็เอา ห้าสิบซึ่งเป็นหลักสิบคูณกับหลักหน่วย หลักสิบคูณกับหลักสิบซึ่งเป็นหกนี่ก็คือหกสิบนะครับมันก็จบนะครับจะมีสี่ขั้นตอนในการคูณนะครับแล้วตำแหน่งที่ใส่เราสังเกตว่าถ้ามีศูนย์เนี่ยเราจะไม่นิยมใส่ศูนย์นะครับเราก็ อันนี้ศูนย์ก็คือหลักหน่วยนะครับ เราไม่ใส่หรือใส่มันก็ความหมายเหมือนกันนะครับ สี่ก็เป็นหลักสิบนะครับแล้วก็หลักร้อยนะครับก็ใส่ให้ตรงหลักทุกตัวสี่ร้อยห้าสิบอันนี้ก็เป็นหลักหน่วยไม่ใส่ไม่นิยมใส่นะครับ แล้วก็ห้าซึ่งมันก็คือหลักสิบแล้วก็หลักร้อยส่วนอันนี้หกสิบคูณห้าสิบได้ สามพัน ก็คือหลัก หน่วยสิบร้อยพัน ใส่เฉพาะหลักสิบหลักร้อยแล้วก็หลักพันนะครับซึ่ง แต่สังเกตเห็นว่าเขาจะไม่ใส่ศูนย์เลยเขาใส่แค่เลขสามให้ตรงกับหลักพันเท่านั้นเองนะครับเราจะใส่ตรงนี้ก็ได้ใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับตามใจชอบนะครับ เราก็มาต่อกันที่ข้อสามเลยนะครับในข้อสามเนี่ยสี่สามห้านะครับคูณด้วยหกสิบเจ็ดที่นี่คุณครูได้เขียนผลการคูณนะครับอันนี้เราก็ทบทวนอีกครั้งนะครับหลักหน่วยก็คือเจ็ดนะครับคูณกับหลักหน่วย แล้วก็คูณกับหลักสิบก็คือสามสิบนะครับสามสิบนะครับอันนี้หลักหน่วยหลักสิบแล้วก็คูณกับหลักร้อยก็คือสี่ร้อยนั่นเองนะครับ แล้วทีนี้ ต่อมาเมื่อหลักหน่วยคูณเสร็จแล้วเราก็ใช้หลักสิบนะครับก็คือหกสิบคูณกับห้านะครับอันนี้ก็คือหกสิบคูณกับห้านะครับแล้วก็เอาหกสิบเนี่ยคูณกับสามสิบนะครับหกสิบคูณกับสามสิบเพราะว่าสามนี่ก็คือสามสิบนั่นเองนะครับแล้วก็เอาหกสิบนะครับ หกสิบเจ็ดก็คือเอาหกสิบเอาเฉพาะหลักสิบคูณ กับหลักร้อยหกสิบคูณกับสี่ร้อยก็คือศูนย์ สามตัวแล้วก็หก สี่ ยี่สิบสี่นะครับก็คือ สองหมื่นสี่พัน นะครับนักเรียนจะสังเกตว่าการคิดเลขนั้นมันง่ายมากนะครับเพราะมันลงท้ายด้วยศูนย์ ศูนย์อะไรพวกนี้นะครับซึ่งมันง่ายมากนักเรียนพอที่จะเข้าใจว่าอ๋อการคิดเลขแบบอินเตอร์เดียนะครับมันค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพสูงโอกาสผิดพลาด น้อยเนื่องจากการคิดมันจะลงท้ายด้วยศูนย์อะไรพวกนี้นักเรียนสังเกตดูนะครับ สามสิบคูณเจ็ดมันก็ง่ายสี่สิบเอ่อสี่ร้อยคูณเจ็ดก็ง่ายหกสิบคูณห้าก็ง่าย สามสิบคูณหกสิบง่ายนะครับ ค่อนข้างง่าย นั่นคือเหตุผลว่าทำไมการคิดเลขแบบอินเดียถึงมีประสิทธิภาพนะครับโอเคเราก็มาเริ่มทำกันเลยนะครับ อันนี้คุณครูเขียนไว้เพื่ออธิบายเท่านั้นนะครับต่อไปเราทำทำบ่อยๆเราจะละพวกนี้ออกไปนะครับเจ็ดคูณห้าก็สามสิบห้าเราก็ใส่สามสิบห้าตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้ เจ็ดคูณสามสิบนะครับเจ็ดคูณสามสิบเราก็ได้สองร้อยสิบ สองร้อยสิบนะครับนักเรียนไม่สนใจศูนย์นะครับเราก็ใส่สองเป็นหลักร้อยนะครับแล้วก็สิบเป็นหลัก เอ่อหนึ่งเป็นหลักสิบนะครับ เสร็จแล้ว สองพันแปด นะครับเจ็ดคูณสี่ร้อยก็คือ สองพันแปด เราก็ใส่สองที่หลักพัน อันนี้คือหลักพันนะครับ ลงมาตรงนี้นะครับ หลักพันก็คือ สองพัน แล้วก็แปดนะครับ แต่ตรงเนี้ย ถ้าเราเขียนตรงเนี้ยมันจะเปลืองบรรทัดนะครับ เราจะขยับไอ้ก้อนเนี้ยมาเขียนตรงบรรทัดนี้ได้เลยนะครับ ตรงบรรทัดนี้ได้เลย บรรทัดนี้จะว่างอยู่คือบริเวณตรงนี้กับตรงนี้นะครับ คุณครูขออนุญาตลบออกนะครับ แล้วก็ erase ลบออกนะครับ ลบออกไป โอเค คุณครูก็จะใส่ สองพันแปด ด้วยที่ตรงนี้เลยนะครับ สองพันแปด สองพันแปด นะครับ มันเป็นการบวกกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเราทำตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอา หกสิบ มาคูณห้า ซึ่งมันได้ สามร้อย นะครับ สามร้อย เราก็ใส่ที่หลักร้อยนะครับ หลักร้อยก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็แนวนี้ สามร้อย นะครับ ใส่ที่หลักร้อย เสร็จแล้วนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ก็คูณ สามสิบ นะครับ เมื่อกี้เอา หกสิบ คูณกับหลักหน่วย เอา หกสิบ คูณกับหลักสิบ ก็คือ สามสิบ ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย เราก็ใส่ตรงไหนดีนะครับ เราใส่ตรงไหนดี หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย เราก็ใส่ตรงนี้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ศูนย์ ศูนย์ เราไม่สนใจเราไม่ต้องใส่นะครับ เสร็จแล้ว สองหมื่นสี่พัน นะครับ หกสิบ นะครับ หกสิบ คูณกับ สี่ร้อย สี่ร้อย นะครับ ได้ สองหมื่นสี่พัน นะครับ สองหมื่นสี่พัน ทีนี้ สองหมื่นสี่พัน ก็คือ สองหมื่นสี่พัน นั่นเองนะครับ เราก็สามารถใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ตรงไหนช่องว่างเราก็ใส่ไปนะครับ อันนี้คือหลักพัน นักเรียนดูที่ตรงนี้นะครับ หลักพัน แล้วตรงนี้คือหลักหมื่น เราก็ใส่สองเข้าไปตรงนี้นะครับ ใส่แบบนี้นะครับ หรือนักเรียนจะเอา สองหมื่นสี่พัน มาใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ใส่ตรงนี้ก็ได้ ง้อนะครับ ใส่ตรงนี้ก็ได้ หลักหมื่นกับหลักพันนะครับ ใส่ได้ตามสบายบือสะดือโบนะครับ โอเค ก็ใส่ไว้ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ยังไงครับ เอามารวมกันนะครับ เสร็จแล้วเรานำมารวมกัน ห้านะครับ อันนี้ห้า อันนี้สามบวกหนึ่งก็ได้สี่นะครับแปดบวกสองใส่จุดนะครับ เป็นสิบ แล้วก็ศูนย์ ศูนย์บวกสามก็ได้สามนะครับสามบวกแปดได้สิบเอ็ดใส่จุดนะครับ แล้วก็ใส่เลขหนึ่งตรงนี้ จุดมีกี่จุดครับหนึ่งจุด สองจุดนะครับ สองจุดก็ใส่เลขสองไว้ตรงนี้นะครับ สองบวกสองก็ได้สี่นะครับ สี่บวกสี่ก็ได้แปด แปดบวกหนึ่งก็ได้เก้านะครับ แล้วก็สองนะครับคำตอบก็คือ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ อันนี้คิด แบบอินเตอร์เดียนะครับ ซึ่งมีประสิทธิภาพโอกาสผิดนั้นน้อยกว่าคิดแบบเดิมนะครับ แบบทั่วๆไป ในข้อที่ สี่นะครับ ก็เช่นกันนะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ นะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ คูณกับ สี่สิบเอ็ด นะครับ คุณครูก็ได้เขียนอันนี้ทั้งหมดไว้นะครับ สี่คูณหนึ่งก็ได้สี่นะครับ แล้วก็ต่อมาคูณด้วยหลักสิบนะครับ หนึ่งคูณยี่สิบนะครับ หนึ่งคูณเจ็ดร้อย ซึ่งเป็นหลักร้อยนะครับ แล้วต่อมา สี่สิบ นะครับ สี่สิบ คูณกับสี่ ก็เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ สี่สิบ ก็คูณกับหลักสิบนะครับ สี่สิบ คูณกับยี่สิบ นั่นคือหลักสิบ แล้ว สี่สิบ ก็คูณกับหลักร้อยนะครับ นั่นคือ เจ็ดร้อย คูณ สี่สิบ ซึ่งเท่ากับ สองหมื่นแปดพัน เรามาลงมือเขียนกันเลยนะครับ เราลงมือเขียนกันเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็ว แล้วก็ประหยัดเวลา หนึ่งคูณสี่ ก็ได้สี่นะครับ หนึ่งคูณยี่สิบ หนึ่งคูณยี่สิบ ก็ได้ยี่สิบนะครับ เราก็เขียนตรงนี้เลยก็ได้นะครับ หนึ่งคูณยี่สิบ เราก็ได้ยี่สิบนะครับ แล้วก็ หนึ่งคูณเจ็ด เราก็ได้ เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ นะครับ อันนี้ก็เขียนปกติเลยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดมันเขียนในแนวเดียวกันได้นะครับ ถ้าเกิดมันเขียนในแนวเดียวกันได้ เราก็เขียนไปเลยนะครับ เสร็จแล้วต่อมานะครับ สี่สิบ นะครับ สี่สิบ คูณกับสี่ ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ เราก็เขียนที่ตรงไหนครับ หนึ่งร้อยหกสิบ เราไม่สนใจศูนย์นะครับ เราก็เขียน หนึ่งร้อยหกสิบ ที่ตรงนี้นะครับ ต่อมา เราก็เอา สี่สิบ คูณกับ ยี่สิบ นะครับ สี่สิบ คูณกับ ยี่สิบ ซึ่งได้ แปดร้อย นะครับ แปดร้อย เราก็เขียนที่ตรงหลักร้อยที่ แปด ส่วนศูนย์ สองตัวเราไม่สนใจนะครับ แล้วก็ สองหมื่นแปดพัน เราก็เขียนที่ บริเวณตรงนี้นะครับ หลักพันนะครับ หลักพันเราจะเขียนที่ พอดีหลักพันตำแหน่งถ้าเกิดนักเรียนสังเกตนะครับ หมื่นกับพัน หมื่นกับพัน นะครับ หมื่นกับพันนะครับ เขียนที่ตรงไหนก็ได้นะครับ ตำแหน่งที่มันว่างนะครับ เขียนที่ตรงไหนก็ได้ก็ได้นะครับ เราจะไม่เข้มงวดนะครับ โอเค เราก็เขียนที่ตรงนี้เลยนะครับ สอง แปด นะครับ เสร็จแล้วเรานำมารวมกันทั้งหมดเลยนะครับ ก็ได้สี่นะครับ ตรงนี้ก็ได้แปดนะครับ สองบวกหกได้แปด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกแปดได้สิบหกใส่จุดนะครับ ก็คือหก จุด จุดนี้ก็คือ กลายเป็นหนึ่งตรงนี้นะครับ จุดก็คือกลายเป็นหนึ่งนะครับ หนึ่งบวกแปดก็ได้เก้า แล้วก็ได้สอง คำตอบก็คือ สอง เก้า หกแปดสี่นะครับ นักเรียนจะเห็นว่าไวไวกว่าการคิดเลขแบบปกตินะครับ สองเก้าแปดหกสี่ สองหมื่นเก้าพัน หกร้อยแปดสิบสี่คือคำตอบในข้อในข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายนะครับในข้อสุดท้ายคุณครูจะไม่ใช้วิธีทดแบบนี้แล้วนะครับคุณครูจะพูดในใจนะครับเดี๋ยวในวิดีโอชุดถัดไปก็จะเป็นการคูณเลขมากกว่านี้นะครับ แล้วก็ซับซ้อนกว่านี้นะครับแล้วก็จะโชว์ให้เห็นว่ามันดีมันมีประโยชน์อย่างไรถ้าเกิดนักเรียนรู้วิธีคิดแบบ อินเตอร์เดียโยเย่นะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับเราจะไม่ใช้ที่ทดตรงนี้แล้วนะครับ เก้าคูณเก้า แปดสิบเอ็ดนะครับใส่ปุ้งปุ้งเลยครับเก้าคูณเก้า แปดสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ เอาเก้าหลักหน่วยคูณกับหลักสิบได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับเก้าคูณสองได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับเก้าคูณสองได้หนึ่งร้อยแปดสิบเราก็ใส่แปดกับหนึ่งนะครับ ศูนย์เราไม่สนใจนะครับ แล้วเอาเก้าคูณสามได้ สองพันเจ็ดร้อย นะครับเก้าคูณสามร้อยคูณกับหลักร้อยได้ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ สองพันเจ็ดร้อย ก็เราก็ใส่หลักพันก็คือสองนะครับ หลักร้อยก็คือเจ็ดนะครับเราก็ใส่ตรงนี้นะครับหรือเราไม่ใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ เราไปใส่ตรงนี้นะครับเพื่อ สองพันเจ็ดร้อย นะครับมันลงมีช่องพอดีนะครับ เราใส่แล้วถ้าเกิดเราใส่แล้วเราเห็นช่องเราก็ลบตรงนี้ออกนะครับเพื่อให้บรรทัด มันน้อยลงนะครับ แล้วก็ต่อมา แล้วก็ต่อมานะครับเอาสามสิบคูณเก้าได้สองร้อยเจ็ดสิบนะครับเราก็ใส่สองกับเจ็ด สองที่หลักร้อย เจ็ดที่หลักสิบนะครับ แล้วก็เอาสามสิบเนี่ยอย่าลืมนะครับตรงนี้คือสามสิบตรงนี้ก็คือยี่สิบนะครับคูณกันสามคูณสองได้หกมันก็คือหกร้อยเราก็ใส่เฉพาะเลขหกตรงหลักร้อยนะครับก็คือหกร้อยนะครับเลขศูนย์เราไม่สนใจนะครับ เลขศูนย์ หกร้อยเราไม่สนใจเราใส่เฉพาะหก ซึ่งมันอยู่ในหลักร้อยความหมายมันก็เหมือนกันนะครับ ทีนี้ ต่อมาสามสิบคูณยี่สิบแล้วสามสิบก็คูณสามร้อย ซึ่งมันได้เท่าไหร่ครับสามสิบคูณสามร้อยได้ เก้าพัน นะครับอันนี้คุณครูเขียนให้ดูนะครับสามร้อย แล้วก็สามสิบนะครับศูนย์ หนึ่งตัวสองตัวสามตัวแล้วก็ เก้าพัน นะครับ เก้าพัน เราใส่เก้าตรงที่ ตรงนี้ก็ได้ นะครับหรือตรงนี้ก็ได้หรือตรงนี้ก็ได้นะครับได้หมดถ้าสดชื่นอ๋อ ครูก็ใส่แค่ตรงนี้นะครับ ใส่แค่ตรงนี้โอเค แล้วคุณครูก็ทำการรวมคะแนนเอ่อรวมผลบวกนะครับผลบวกหนึ่งตรงนี้เป็นหนึ่งนะครับแปดบวกแปดเป็นสิบหกใส่จุดนะครับแล้วก็เอาหกมาบวกเจ็ดก็เป็นสิบสามก็ใส่จุดนะครับมีสองจุดก็ทดเลขเลขสองตรงนี้ครับสองบวกเจ็ดก็คือเก้า เก้าบวกหนึ่งก็คือสิบใส่จุดนะครับแล้วก็เอาศูนย์บวก สองนะครับก็ได้สอง สองบวกหกได้แปดนะครับ มีหนึ่งจุดก็ใส่หนึ่งตรงข้างบนนี้นะครับหนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกเก้าได้สิบสองนะครับ ตรงนี้คุณครูตกไปนิดนึงแปดบวกแปดได้สิบเอ่อสิบหก ก็คือหก เจ็ดก็คือสิบสามนะครับ คำตอบก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ อันนี้ทั้งหมดนี้ก็คือการคิดเลขแบบลัดๆนะครับเป็นการคูณเลข สองถึงสาม หลัก สองจำนวนนะครับ ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการคิด เลขแบบลัดๆแนวอินเดียนะครับซึ่งในฉบับหน้าในวิดีโอชุดถัดไปเราก็จะคูณเลขที่ตัวเลขที่เยอะกว่านี้นะครับเพื่อแสดงให้เห็นว่า มีประโยชน์อย่างไรว้าว
And now it's time to say goodbye. Hopefully the lesson is helpful for your understanding, and do not forget to press like, share, and subscribe. See you in the next video. Thank you. Bye.